มหาอำนาจใช้แบบนี้มาโดยตลอดหลักเหล่านี้เรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์และก็ รุกทางยุทธวิธี หลักลักษณะเช่นนี้ กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยฮะสุดท้ายปลายทางคอยดูฮะม็อบ3นิ้วที่ยุว่าจะต้องแก้มาตรา13ชู3นิ้วเนี่ย สุดท้ายปลายทาง ทั้งรวมทั้งผู้บงการนะที่อยู่ต่างประเทศสำหรับไทยเนี่ยก็ไปอยู่ที่ดูไบสุดท้ายปลายทาง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้นะครับมีประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องราวของเจ้าพ่อ3นิ้ว ที่ปรากฏว่าโดนเท เรื่องของเศรษฐกิจราคาน้ำมันปรับลดกว่า1ดอลลาร์สหรัฐหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสาน นะครับทองคำลงจากข้อมูลอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา ราคาน้ำมันขยับลง มากกว่า1ดอลลาร์สหรัฐจากข้อมูลคลังเปโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาส่วนวอลล์สตรีทปิดผสมผสาน และทองคำปรับลดนักลงทุนทบทวนข้อมูลอัตราเงินเฟ้อเดือนเมษายน ของอเมริกันที่มีการเผยแพร่ออกมาซึ่งสหรัฐจนถึงขณะนี้ยังคงแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อไม่ได้ สหรัฐอเมริกาก็เอาจริงฮะก็จากที่แพ้สงครามใน ยูเครนปรากฏว่ารัสเซีย ขอไปครับเศรษฐีรัสเซีย เป็นเหยื่อรายแรกนะครับอเมริกันเอาทรัพย์สินที่ยึดไว้โอนถ่ายให้กับทางฝั่งของยูเครน กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่โอนถ่ายเงินที่ยึดจากหนึ่งในบรรดาผู้ทรงอิทธิพล การเมืองและเศรษฐกิจของรัสเซีย ป้อนเข้าสู่กองทุนสำหรับการฟื้นฟูนะครับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุในถ้อยแถลงเงินจำนวน 5.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ยึดจาก คอนสแตนตินนะครับมหาเศรษฐีชาวรัสเซียถูกส่งมอบไปยังกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อใช้ในการซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงครามที่ไม่มีเหตุผล ของทางฝั่งของรัสเซียหลังจากที่ยูเครนพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในขณะที่รัสเซีย รับปฏิบัติการในยูเครนยากลำบากนะครับเคียฟโวตีได้จนมอสโกล่าถอยจากพื้นที่ใกล้บักมุต ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนนะครับ จาก ยากลำบากมากขึ้นนะครับแต่เดินหน้าต่อไปตามรายงานของ TASS News นะครับอ้างคำกล่าวของ โฆษกของวังเคมบริดจ์ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งในบอสเนียนะครับการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นขณะที่เจ้าที่ ยูเครนออกมาเปิดเผยว่ากองกำลังของมอสโกได้ล่าถอยออกจากพื้นที่ใกล้บักมุตนะครับหลังจากที่พวกเขาได้เปิดปฏิบัติการตอบโต้เกิดขึ้นซึ่งจนถึงขณะนี้ยูเครนถูกยึดไปแล้ว4เมืองในขณะที่ปักกิ่งบอกยุโรปอย่าได้กลัวจีน ตัวปัญหาคือบางชาติที่ก่อสงครามเย็นใหม่ และส่งออกวิกฤตเรื่องของการเงิน รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเตือนว่าความเสี่ยงที่แท้จริงที่ยุโรปกำลังเผชิญนั้นมาจากบางประเทศที่กำลังก่อสงครามเย็นใหม่ กำหนดมาตรการคว่ำบาตรแต่เพียงฝ่ายเดียวและส่งออกปัญหาทางการเงินของตน ไปยังชาติอื่นๆนะ เขาไม่ได้หมายถึงสหรัฐอเมริกาโดยตรงแต่เขากล่าวหาประเทศว่าปลุกปั่น นะฮะเผชิญหน้าทางอุดมการณ์และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้า แบ่งฝักแบ่งฝ่ายจนตอนนี้ถูกถามเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ลดความเสี่ยงของ EU ในเบอร์ลิน นะฮะที่กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่มรสุมชีวิตนะครับ นายกรัฐมนตรีหญิงสายปาร์ตี้ฟินแลนด์ยื่นหย่าสามีได้ไม่นานหลังจากตกเก้าอี้นะครับ เลือกแพ้เลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีฟินแลนด์นะครับเธอและสามีได้ยื่นขอหย่าจากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเธอพร้อมจะพ้นจากตำแหน่งหลังจากที่ตกเป็นความเหยื่อความพ่ายแพ้ในสงครามศึกเลือกตั้งทั่วไป เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งว่ากันว่าส่วนหนึ่งมาจากข่าวคราวอันอื้อฉาวเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัว ของเธอ ในขณะที่ทรัมป์ก็ปัดตอบเลือกข้างรัสเซียหรือยูเครนนะครับโวจะจบสงครามภายใน 24 ชั่วโมงถ้าได้เป็นประธานาธิบดี อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาได้ให้สัมภาษณ์กับ CNN โดยปฏิเสธที่จะพูดว่าอยากให้รัสเซียหรือยูเครนชนะสงครามพร้อมโวหากได้เป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาจะเจรจาโดยตรงกับผู้นำยูเครนและรัสเซีย ขออภัยฮะผู้นำยูเครน และรัสเซียเพื่อยุติ การนองเลือดนะครับให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมง นะครับในขณะที่เด็กสาวครวญพ่อแม่ทำงานในสหรัฐอเมริกา ไม่อยากให้ไปเพราะเป็นประเทศที่อันตราย คนส่วนหนึ่งมักใฝ่ฝันเดินทางไปต่างแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในบรรดาประเทศตะวันตกเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ ที่ไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นการใช้ชีวิตนั้นแต่เร็วๆนี้นักศึกษาชาวมาเลเซียรายหนึ่งออกมาคร่ำครวญ ว่าความฝันที่จะเดินทางไปทำงานช่วงวันหยุดในสหรัฐอเมริกาของเธอต้องพังทลายลง และอาจไม่มีวันเป็นจริงเพราะผู้ปกครองมีความกังวลด้านความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางข่าวคราวนะครับการรังแกคนเอเชียที่เกิดขึ้นนะไม่หยุดหย่อน เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ มอสโกตอนนี้ก็เดือดนะครับโปแลนด์เปลี่ยนชื่อเรียกคาลีนินกราดนะครับลั่นไม่ต้องการความเป็นรัสเซีย รัฐบาลโปแลนด์ประกาศเปลี่ยนชื่อแคว้นคาลินินกราดนะครับในดินแดนปกครองของรัสเซียริมชายฝั่งทะเลบอลติก โดยให้กลับไปใช้ชื่อเดิมก่อนถูกรัสเซียเข้าทำการยึดครองในการเคลื่อนไหวที่เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ จากรุนแรงจากวังเครมลิน ในขณะที่อาม่าจีนทำงานล้างจาน 12 ปี ใช้หนี้ลูกชายทิ้งไว้ก่อนตาย ลั่นขอเป็นตัวอย่างให้กับหลาน โลกโซเชียลจีนแชร์เรื่องราวสุดสะเทือนใจ นะครับของหญิงวัย 71 ปีคนหนึ่ง ที่แม้สังขารร่วงโรยแต่ต้องทำงานล้างจานมาจนถึง 12 ปี เพื่อชดใช้หนี้ จำนวน 600,000 หยวนหรือราวประมาณ 3 ล้านบาทที่ลูกชายทิ้งเอาไว้ ฉงต้องผันตัวเองเป็นพนักงานล้างจาน หลังจากที่ลูกชายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ซึ่งตอนนั้นทั้งเธอและสามีได้แจ้งว่าลูกชายเป็นหนี้ธนาคารอยู่ 300,000 หยวน <coughs> และหนี้ส่วนตัวอีก 300,000 หยวน นะครับ หากว่า ในทางกฎหมายแล้วสองเท่าไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบหนี้ที่ลูกชายก่อไว้ ทว่าทั้งสองได้ตั้งใจ จะเก็บบ้านและทรัพย์สินที่เหลือของลูกเอาไว้นะครับให้หลานชาย ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งใจหาเงินนะครับมาทำการ ชดใช้ ในขณะที่ลือลั่นกันเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าปักกิ่งส่ง เรือยามฝั่ง เข้าเขตเศรษฐกิจจำเพาะนะครับทางทะเลโฮจิมินห์นะครับใกล้แท่นขุดเจาะ รัสเซียเวียดนามขวางซ้อมรบอาเซียนอินเดียสิงคโปร์ที่มีไทยเข้าร่วม สำนักข่าวรอยเตอร์สำนักข่าว AP และสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเรือยามฝั่งจีน2ลำนะครับมาพร้อมกับเรือสำรวจจีนและเรือประมงเกือบ1โหล เข้าเศรษฐกิจจำเพาะ ทางทะเลเวียดนามในทะเลจีนใต้ใกล้แท่นขุดเจาะน้ำมันทางทะเลของรัสเซียเวียดนาม กลายเป็นเรื่องทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติปักกิ่งมอสโกถึงแม้ว่า กอดคอเป็นเพื่อนรักกันแต่ความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ทะเลจีนใต้ส่งกองเรือวิ่งเข้าเขตเศรษฐกิจจำเพาะ ทะเลเวียดนาม ระหว่างการฝึกซ้อมรบ อาเซียนของอินเดียสิงคโปร์ที่มีไทยเข้าร่วมระหว่าง 7-8 พฤษภาคมสะท้อนถึงคำเตือนอดีตนักการทูตอเมริกันประจำประเทศไทยนะครับเคยออกเรื่องเตือนพฤติกรรมจีนในทะเลจีนใต้ส่งผลกระทบต่อไทยได้อย่างไร นะครับและประเด็นที่น่าสนใจคือลูกชาย เจ้าพ่อสื่อ จิมมี่ไลนะครับจวกรัฐบาล อังกฤษหน้าไหว้หลังหลอกฮะปล่อยพ่อของตัวเองเนี่ยติดคุกเส้นปมวิจารณ์จีน ลูกชายจิมมี่ไลนะครับมหาเศรษฐีและเจ้าพ่อวงการสื่อที่สนับสนุนม็อบ3นิ้วในฮ่องกง ออกมาตำหนิรัฐบาลอังกฤษว่าทำตัวเป็นหน้าไหว้หลังหลอก โดยมองว่าอังกฤษไม่เคยออกมาประณามหรือต่อต้านการกวาดล้างนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงมากเพียงพอนะครับเซบาสเตียนไลนะครับ ซึ่งถือสัญชาติอังกฤษชี้ว่าที่ผ่านมาทางลอนดอนไม่เคยออกมาเรียกร้องให้ฮ่องกงปล่อยพ่อของตัวเขานะครับซึ่งเป็นพลเมืองอังกฤษเช่นกัน แถมยังเดินทางนะค้าขายกับจีน ต่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น จิมมี่ไลถูกศาลฮ่องกงจำคุก6ปีเมื่อปีที่แล้วนะครับในข้อหาละเมิด สัญญาเช่าอาคารสำนักงานหนังสือพิมพ์ Apple Daily ที่อยู่เบื้องหลังการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงและยังถูกดำเนินคดีฐานละเมิดกฎหมายความมั่นคงที่จีนนำมาบังคับใช้ ในฮ่องกงในปี 2020 ด้วย จิมมี่ไลนะครับอายุ 75 ปีเป็นผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ Apple Daily สื่อโปรประชาธิปไตยฮ่องกง เป็นหนึ่งใน 47 นักเคลื่อนไหวที่ถูกดำเนินคดีฐานบ่อนทำลายรัฐและเสี่ยงที่ต้องนอนคุกไปตลอดชีวิตหากศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริง ในเชิงงานวิเคราะห์ที่น่าสนใจ ตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการซ้อมรบ ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ซึ่งมีไทยเนี่ยเข้าไปทำการร่วมซ้อมรบด้วยนะครับซึ่งประกอบไปด้วยอินเดีย สิงคโปร์ แล้วก็ไทยนะครับร่วมทำการซ้อมรบ นะครับอาเซียน ซึ่งปรากฏว่า นะครับจีนก็มีการส่งเรือรบมาเช่นกันพร้อมเรือประมงมาในพื้นที่ดังกล่าว ประกาศพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ของจีนและเป็นเขตปกครองของฝั่งจีน นะครับซึ่งปรากฏว่าบริเวณดังกล่าวนะมันใกล้แท่นขุดเจาะ น้ำมันนะระหว่างรัสเซียกับทางฝั่งของเวียดนาม นะครับเรื่องนี้ก็คงจะทำให้เอเชียเนี่ยร้าวฉานมากขึ้นเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจเจ้าพ่อ3นิ้วจิมมี่ไล เนี่ยเขาเป็น มหาเศรษฐี เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ Apple Daily ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนม็อบ3นิ้วหรือผู้บงการม็อบ3นิ้วในฮ่องกง ที่ผ่านมาฮ่องกง นะครับเคยตกเป็นของอังกฤษ นะครับเป็นเวลา99ปีต่อมาครบเวลา99ปี จีนก็ขอเอาคืนฮ่องกงต้องการที่จะ ขอไปให้อังกฤษต้องการฮ่องกงให้เป็นของอังกฤษต่อไป แต่จีนไม่ยอม จนเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วง ของม็อบ3นิ้ว จนเป็นที่มาของปรากฏการณ์ม็อบล่มเหลืองเกิดขึ้นและก็เป็นตัวแบบ นะครับ ของม็อบ3นิ้วที่เกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับจีนใช้วิธีการปราบปรามจับกุมดำเนินคดีเอากฎหมายความมั่นคงมาบังคับใช้จับกุมผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ไม่หนี ก็ติดคุก42คนโดยส่วนใหญ่ติดคุกหมดฮะ ที่เหลือบางส่วนลี้ภัย ไปอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะอังกฤษที่ผ่านมาอังกฤษให้การสนับสนุน นะครับมาโดยตลอด แต่พอถูกจับกุมขึ้นมาอย่างลูกชายของจิมมี่ไลเนี่ย เขาบอกไว้สุดท้ายอังกฤษไม่เคยประณามการจับกุม อังกฤษยังคงหันหน้า ค้าขาย นะฮะกับจีนอย่างเป็นทางการและสนุกสนานเหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสะท้อนให้เห็นฮะ ยุโรปอังกฤษสหรัฐอเมริกาเขายึดประโยชน์ของประเทศเขาเป็นสำคัญ คนภายในประเทศ นะที่สู้กันเองรบกันเองเขายุให้สู้กันเองรบกันเอง สุดท้ายปลายทางไม่หนีก็ติดคุก ไม่ตายก็ติดคุก นะฮะนั่นคือสิ่งที่มหาอำนาจใช้แบบนี้มาโดยตลอดหลักเหล่านี้เรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์และก็ ลุกทางยุทธวิธี หลักลักษณะเช่นนี้ กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยฮะสุดท้ายปลายทางคอยดูฮะม็อบ3นิ้วที่ยุว่าจะต้องแก้มาตรา13ชู3นิ้วเนี่ย สุดท้ายปลายทาง ทั้งรวมทั้งผู้บงการนะที่อยู่ต่างประเทศสำหรับไทยเนี่ยก็ไปอยู่ที่ดูไบสุดท้ายปลายทางสิ่งที่ออกมาดูจิมมี่ไลเป็นตัวอย่าง สุดท้ายโดนเทสุดท้ายโดนทิ้ง ไม่หนีก็ต้องติดคุกในที่สุดนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป